วัสดุ 2 มิติหรือ 2D materials วัสดุ 2 มิติเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า single layer material ซึ่งถ้าเราไปเจอในงานวิจัยหรือใน textbook เนี่ย เราก็จะต้องเข้าใจก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้มันก็คือ โครงสร้างผลึกแบบของของแข็งที่ประกอบด้วย 1 ชั้นของอะตอมเท่านั้นก็คือ single layer of atom ซึ่งมันก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆ อย่างเช่น กราฟีนแบบนี้ก็ถือว่าเป็น 2D material หรืออันนี้ H อันนี้ก็คือ hexa อันนี้ก็น่าจะเป็น hexa boron nitride อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวัสดุที่เป็น 2D material อย่างในรูปนี้ก็คือกราฟีน ซึ่งกราฟีนเนี่ยก็เป็น single layer ของคาร์บอนอะตอมคาร์บอน ซึ่งจัดเรียงกันแบบ hexagonal ก็จะเห็นว่า hexa มันก็จะเป็น 1 2 3 4 6 เหลี่ยม ก็จะเป็นแบบ hexagonal lattice ซึ่งมันมีคุณสมบัติกราฟีนเนี่ยมันมีคุณสมบัติเด่นทางด้านการนำไฟฟ้า อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือ hexagonal boron nitride อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น 2D material เหมือนกัน ก็จะมี layer ของโบรอนกับไนโตรเจนอะตอม โดยที่คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือโดดเด่นทางด้านการเป็นฉนวนที่มีthermal stability เนี่ยสูง โอเค นั้นกล่าวคร่าวๆแล้ว 2D material เนี่ยก็จะเป็นsingle layer of atom โอเค แล้วทำไมเราถึงต้องสนใจ 2D material มันมีความสำคัญอย่างไร ก็เพราะว่ามันประพฤติตัวแตกต่างจากพวก 3D วัสดุที่เป็น 3D โดยที่มันมีคุณสมบัติเด่นทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ ด้าน sensing ด้านพลังงานเป็นต้น แต่ว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราลองมาดูแล้วเนี่ย วัสดุแบบ 2D material เนี่ย มีเป็นอะตอมมันจะเป็นความหนาเนี่ยมันเป็นแค่เป็นชั้นของอะตอมเท่านั้นเอง นั้นถ้าเป็นแผ่นๆ อย่างเช่นแผ่นกราฟีนอย่างเงี้ยมันจะมีพื้นผิวต่อปริมาตรเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง นั้นเมื่อมีพื้นผิวที่จะไว้รับ มีพื้นผิวเนี่ยต่อปริมาตรสูงแล้วเนี่ย มันก็จะเพิ่ม กิจกรรมทางด้านพื้นผิวอย่างเช่น กิจกรรมพวก catalysis อย่างนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้เองเพราะว่ามันมี surface ต่อ volume เนี่ยอัตราส่วนพื้นที่ผิวต่อปริมาตรค่อนข้างสูงนั้นทำให้มันมีคุณสมบัติพิเศษ อันนี้ก็คือ 2D material ซึ่งในงานวิจัยเนี่ย 2D material เนี่ยก็กำลังจะเป็นที่นิยมกันในหมู่นักวิจัย ที่ชอบนำ 2D material มาวิจัยในด้านต่างๆ ก็จะประมาณนี้ครับ